เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Mitsubishi Lancer นะครับ ปี 2012 เลยนะครับ สภาพดีปียังใหม่ครับ ขายแค่ 39,000 บาทเท่านั้นครับ ราคามอไซค์เลย เครื่องเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้สบาย สวยๆคุ้มๆครับ สีสวยเงางามอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับ เครื่องเดิม 1,600 ซีซี เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดัง แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องเสียงมีฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง รถ สวยๆถูกๆครับ เอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อข้าวส่งลูกส่งหลานโรงเรียนได้สบายครับ ระบบไฟฟ้าภายในสะอาด วิ่งทางไกลได้ครับสบาย 100% ใช้น้ำมันล้วนๆแล้วนะครับ คันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับ เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน รถปี 2012 ขายแค่ 39,000 บาท ปัจจุบันน้ำมันล้วนครับ พร้อมเอาไปใช้วิ่งทางไกลได้สบาย เล่มชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่หนองจอกมิตรไมตรีครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในเบาะหนังมีขาดบ้างตามรูปนะครับ เบาะคนนั่งไม่ขาดครับฝั่งซ้าย เนี่ยเบาะด้านหลังก็มีขาดฝั่งคนนั่งนะครับ สนใจก็สามารถสายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ